สวัสดีครับ ผมชื่อนายฉัตรชัยปราชญ์จันทึกชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ หรือในนามนักจัดรายการดีเจกอล์ฟสีคิ้วครับ ขณะนี้ผมจัดรายการอยู่ที่สถานีวิทยุดีดีเรดิโอคนสีคิ้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุลุ่มน้ำลำตะคองเพื่อความมั่นคง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอแนะนำตัวเอง เพื่อเข้าร่วมสมัครแข่งขันในโครงการตามหาสุดยอดดีเจหน้าใหม่เวทีไทย ในรายการดีเจทั่วทิศฮิตทั่วไทย ทางสถานีเวทีไทยนำความเป็นไทยสู่สากล ฝากพิจารณาผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ